ปัจจุบันคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยมีจำนวนที่มากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการรณรงค์ผ่านทางโทรทัศน์ ผ่านทางเว็บไซต์ หรือแม้แต่ซองบุหรี่ก็ตาม แต่จำนวนผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปอดก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ
ในปัจจุบันหลายๆคนยังเห็นการสูบบุหรี่เป็นเรื่องปกติแม้จะมีบางกลุ่มที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าควันบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและมีสารก่อมะเร็งไม่ต่ำกว่า 42 ชนิดทำให้ทุกวันนี้บุหรี่ยังคงเป็นภัยเงียบที่กำลังฆ่าชีวิตคนไทยและผู้คนทั่วโลกเพิ่มมากขึ้นทุกปี
สูบบุหรี่มาประมาณ3-4 ปีได้แล้วค่ะ ตอนที่เรายังไม่เคยสูบเงี้ย พอเราได้กลิ่นจากคนอื่นอะเราก็รู้สึกว่ามันเหม็น เราก็ไม่ชอบอะแต่พอเราเวลาเราสูบมันก็คือปกติ
มีปัญหาครับ ก็เลยแบบใช้ทางออกที่ต้องดูดบุหรี่ มันก็ช่วยได้ รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย มีความคิดที่จะเลิกไหม มีครับ เคยลองแล้วครับ เลิกได้ประมาณ 3 ปี แล้วกลับมาดูดใหม่ เพราะว่ามีปัญหาเข้ามา
ผมว่ามันเป็นภาวะรอบข้างมากกว่า ถามว่าเลียนแบบใครไหมมันก็ไม่เลียนแบบนะมันเริ่มจากการลอง เคยคิดครับเพราะตอนนี้ผม มีครอบครัว ลูกเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญสำหรับผมมากอะ
แม้ผู้สูบบุหรี่บางคนบอกว่าจะเลิกสูบบุหรี่แบบมวนและหันไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทนเพื่อช่วยในการเลิกสูบบุหรี่และหาซื้อได้ง่ายจากทางอินเทอร์เน็ตแต่ทางการแพทย์กลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นอันตรายกว่ามากและไม่ควรใช้เป็นอุปกรณ์ในการเลิกสูบบุหรี่ปัจจุบันพบว่าบุหรี่ได้ฆ่าชีวิตคนไทยถึงปีละ 51,651 คนหรือเทียบเท่ากับวันละ 141 คนโดยผู้ที่เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่จะอายุสั้นลง 12 ปีและป่วยหนักโดยเฉลี่ย 2.5 ปี
ปัจจุบันผู้ป่วยที่ทำการรักษามะเร็งปอดนะครับส่วนมากก็อายุที่ประมาณ 60-70 ปีขึ้นไปครับสาเหตุหลักคือจากการสูบบุหรี่ครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นคนรอบข้างที่ได้รับกลิ่นควันร่วมด้วย หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่อยู่ในโรงงานที่รับควันหรือสารพิษเป็นต้นครับอาการของโรคมะเร็งเนี่ยเป็นภัยเงียบครับก็คือจะไม่มีอาการโดยส่วนมากคือจะมาด้วย check up เจอเมื่อใดก็ตามที่คนไข้ที่มีเริ่มการอาจจะมีได้เช่นเจ็บหน้าอกหรือไอพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นระยะเริ่มต้นก็ได้หรืออาจจะเป็นระยะหลังๆก็ได้ ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีของการผ่าตัดเนี่ยมันพัฒนาไปมากนะครับทางวชิรพยาบาลเราได้นำทีมไปดูงานที่ต่างประเทศ และกลับมาริเริ่มเทคนิคนี้เป็นที่แรกๆในเมืองไทยนะครับเรียกว่าเป็นการผ่าตัดสองกล้องโดยที่ไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ ซึ่งส่งผลทำให้การฟื้นตัวนะครับดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แผลเล็กลงมาเหลือแค่ 3-4 เซนติเมตรเท่านั้น โอกาสการกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับตัวระยะของโรคทุกอย่างมีโอกาสกลับไปซ้ำได้ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องพยายามที่จะลดความเสี่ยงทุกๆด้านให้ได้มากที่สุดครับ
ในโอกาสวันงดสูบบุหรี่โลก มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ขอเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมกันดูแลสุขภาพตนเอง ลดละเลิกการสูบบุหรี่ และหมั่นใส่ใจดูแลสุขภาพเพื่อตัวคุณและคนที่คุณรัก